สวัสดีค่ะ พบกับอภิญญา108 เกี่ยวกับเรื่องกรณีกุนขแมร์นะคะดิฉันอยากจะมัดรวม ต้นกำเนิดเกิดขึ้นยังไง แล้วก็ทำไมมันถึงกลายเป็นประเด็นขัดแย้งกันทุกวันนี้ ก็ดิฉันคิดว่าในตระกูลฮุนเซนเขาชอบจะคิดอะไรแบบเป็นแพ็กเกจที่จะส่งเสริมเชิงอำนาจกับตัวเองนะคะ และสิ่งที่อยู่ตรง ฮุนเซนนั่นก็คือในราวปี 1998 เนี่ยหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยปีที่จะเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งคือปี 2003 มันได้เกิดเหตุการณ์จลาจลเผาสถานทูตไทยจำได้ไหมคะ แต่ว่ามันไม่ได้ไปที่สถานทูตแค่นั้น มันไปที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ซึ่งมีคนไทยได้สัมปทาน และจะเล่าให้ฟังว่าสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ค่ะ ที่เป็นต้นตำรับของการทำรายการที่เกี่ยวกับการต่อยมวยปดาเซเร คือตอนนั้นก็เรียกกันอย่างนี้ค่ะ ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์เผาสถานทูตแล้วเนี่ย มันมีการเผาคลังเทปคลังวิดีโอของทีวีช่องนั้นไปด้วย ก็เลยทำให้การกลับมาใหม่ของทีวีช่องนั้นที่จะทำรายการที่กำลังดังมากก็คือรายการมวยเนี่ยค่ะ มันไปต่อไม่ได้ ขณะเดียวกันทางรัฐบาลก็ไปบีบให้ริบสัมปทานบางส่วน ของพื้นที่ในสถานีที่ว่าจะต้องเป็นสเตเดียมสำหรับถ่ายทอดสดด้านมวยด้านอะไร พื้นที่มันถูกบีบเข้ามา แล้วเอาพื้นที่ที่เป็นบริเวณของกองทัพ คือว่าสถานีนี้เป็นของกองทัพมาก่อนค่ะ ได้เอาพื้นที่บริเวณนั้นนะคะไปขายให้เอกชนทำคอนโด ทีนี้ในเมื่อสถานีช่องนี้มันถูกบีบทั้งสองสถานเลย คือทั้งหลังจากเกิดไฟไหม้แล้วมันเกิดความสูญเสียในอุปกรณ์อะไรต่างๆจำนวนมาก และยังพื้นที่ที่จะจัดกิจกรรมที่จะทำรายการด้านมวยเนี่ยมันก็ถูกลดลงไป ขณะเดียวกันฮุนเซนเนี่ยก็ให้ลูกสาวตัวเองแต่งตั้งขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์และวิทยุบายอนเนี่ยทันทีก็รับไม้ต่อริเริ่มทำรายการมวยของตัวเอง และก๊อปปี้ทุกอย่างที่เคยมีอยู่ และเป็นเม็ดเงินมหาศาลของทีวีช่องที่คนไทยได้เข้าไปทำและประสบความสำเร็จด้านสปอนเซอร์ด้านรายได้ต่างๆ ตัดเข้ามา คุณมนาซึ่งบริหารบายอน แล้วก็เอารายการนี้เข้าไปด้วย แน่นอนว่าสปอนเซอร์ต่างๆ มันก็ได้เข้าไปสู่ในกิจการของทีวีช่องนี้ มันก็สร้างความมั่งคั่ง และต่อมาก็เกิดการริเริ่มให้เกิดมูลค่าทางวัฒนธรรม รวมทั้งเสริมสร้างบารมีพลังอำนาจให้บิดา ก็เลยตามมาด้วยชื่อกบัดคุณก่อนนะคะ เขาไม่ได้เรียกกุนขแมร์ คือคำว่ากุนขแมร์ที่เราเรียกกันเป็นกอไก่เนี่ย มันจริงๆแล้วมันคือคำว่าคุณนะคะ คุณแปลว่าศิลปะป้องกันตัว ทีนี้พอเขาใช้กบัดคุณไปสักระยะหนึ่ง มันก็อาจจะยังไม่สร้างมูลค่า หรือว่าไม่ตีตลาดว่างั้นเถอะ ท้ายที่สุดก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกุนขแมร์ ก็ใช้มา คือดิฉันจำได้ว่าในปี 2008 เนี่ยก็ยังใช้กบัดคุณอยู่นะคะ เอางี้แล้วกันว่ามีกระบวนคิดของตระกูลอำนาจแห่งนี้ของกัมพูชาเนี่ยที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านการท่องเที่ยวและกีฬา ก็ผนึกกันระหว่างลูกชายคนเล็กคุณมณีกับลูกสาวคนโตซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณมณีเป็นผู้อำนวยการด้านสหพันธ์เยาวชนของเขาคือเขาแต่งตั้งให้คุณมณีเนี่ยดูแลสหพันธ์เยาวชน มันเหมือนกับระบอบพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะลักษณะที่คล้ายๆกับเป็นพรอพากันดาในกลุ่มยุวชนรุ่นใหม่ที่จะปลุกให้เชื่อในแนวคิดของพรรคคอมมิวนิสต์มันหมายถึงว่ามันมีฐานของการตั้งสหพันธ์นี้มันเป็นลักษณะอย่างนั้นเพียงแต่เปลี่ยนชื่อไปตามยุทธการอย่างนั้นคุณมณีก็ไปเป็นผู้อำนวยการนี้แล้วก็ทำงานในเชิงวัฒนธรรมงานเหล่านี้ก็จะมียึดโยงกับเยาวชนอะไรต่างๆของเขาส่วนพี่สาวตัวเองก็ไปทำงานในเชิงด้านบันเทิงและกีฬาแบบเอกชน แต่ขณะเดียวกันก็ยึดโยงมาสู่ฐานอำนาจของบิดาแล้วก็สร้างเม็ดเงินให้กับมูลค่าในตระกูลของตัวเองด้วย ทีนี้พอถึงจุดหนึ่งก็มาเปลี่ยนเป็นกุนขแมร์เพราะฉะนั้นเนี่ยกุนขแมร์ไม่น่าจะเกิน15ปีในระยะที่ผ่านมาของการเรียกแบบนี้แล้วก็มีการนำเอาผ้าขาวม้าเข้ามาคือก่อนหน้านี้ในกบัดคุณไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะในตอนสมัยที่ยังเรียกกบัดคุณก็เรียกไปอย่างนั้นก็คือการต่อยมวยแบบมวยไทย แล้วก็ไม่มีการใช้มงคลที่เป็นผ้าขาวม้าแล้วก็ปักธงชาติแล้วก็ต้องเอาธงชาติตัวเองมาพันเอาไว้ คือในส่วนของเจตนาของการสร้างอัตลักษณ์แบบนี้ มันเกิดขึ้นมาในระยะหลังไม่กี่ปีนี้เอง ก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่าอาจจะมีรูปลักษณ์ของการที่เสริมขึ้นมาในการใช้การไหว้ครูโบราณของมวยไทยมีปีกลองฆ้องป่าวอะไรว่าไปความที่เขาเป็นทีวีแบบท้องถิ่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าสปอนเซอร์อะไรพวกของการเสียเวลาในการสตาร์ทต่อยมวยของเขาเลยไม่ได้มีปัญหาเหมือนกับไทยที่ตัดส่วนของการไหว้ครูบริบทของอะไรต่างๆไปมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่ามันเริ่มเป็นธุรกิจที่มีสปอนเซอร์เข้ามากำหนดแต่ของกัมพูชาก็มีสปอนเซอร์เพียงแต่ว่าไม่ว่าเขาจะใช้ชื่อว่าจะเป็นกุนขแมร์หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดการเติบโตในวงการกีฬาชนิดนี้เลยคือมันจะกลายเป็นแบบระบบทุนด้วยซ้ำไปที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบนักกีฬากุนขแมร์ก็ยังมีความยากลำบากในการดำรงชีพ โปรโมเตอร์อะไรต่างๆมันไม่มีความเป็นมืออาชีพการวางรากฐานให้เกิดโปรโมเตอร์มืออาชีพต้องทำอย่างไรการส่งเสริมกันให้เกิดค่ายมวยอะไรต่างๆแต่ในกัมพูชาในทุกวันนี้ดิฉันรู้สึกตกใจมากเลยที่รองผู้อำนวยการสมาคมกุนขแมร์ของเขาเพิ่งจะริเริ่มที่จะเปิดค่ายมวยเป็นครั้งแรกให้กับอาชีพนี้ที่ก่อตั้งมานานอย่างน้อยก็10 ปี ก็แสดงว่า ในระบอบของกัมพูชาเนี่ย มันไม่ได้มีลักษณะของการเติบโตในเอกชนแบบของไทยที่ผลักดันไปพร้อมๆกับภาครัฐ เราจะเห็นว่าลักษณะของการเติบโตของภาครัฐของไทยในวงการกีฬามันไม่ได้เว้นแต่เรื่องมวยนะคะนั้นแล้วก็ทำให้เกิดการส่งเสริม ตัวดิฉันเองก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐของไทยก็แอบมองเรื่องกุนขแมร์ของเขมรแต่ว่าไม่ได้เข้าไปขัดขวางหรือว่าท้วงติงว่าเอ้ยคุณมาใช้หลักเหลี่ยมแบบนี้ไม่ได้นะ คุณจะใช้กฎเกณฑ์ของมวยไทยไปแล้วก็เรียกชื่อกุนขแมร์หรือแค่คิดง่ายๆว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าแค่คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรปล่อยเขานั่นไปมันเป็น เพื่อนบ้านกันให้เขามีที่ทางทำมาหากิน แล้วก็มันก็ไปไปมาก็คือหากินไปชื่อมันจะไม่สลักสำคัญอะไร เพียงแต่ว่าพอยุคถ่ายผ่านของศตวรรษที่ 21 ทุกวันนี้ การแข่งขันกันในเรื่องมูลค่าของซอฟต์พาวเวอร์มันดุเดือดเลือดพล่านมาก แต่อย่างไรก็ตามในระหว่างทางที่เขมรทำกุนขแมร์อยู่ ในส่วนงานของภาครัฐของไทยก็คงจะรู้พอจะแบบ ได้กลิ่นว่าเอ้ยจะเอายังไง ขณะที่ฉันเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยก็ยังได้ยินคนเขมรพูดใส่ตลอดเวลาว่ามวยไทยไปขโมยของเขามันไม่ยุติธรรมเลยที่มวยไทยไปเป็นที่รู้จักทั้งๆที่จริงๆมันต้องเป็นกุนขแมร์อะไรอย่างเงี้ยดิฉันคิดว่าคนในส่วนของภาครัฐก็คงจะรู้แล้วก็เดินเกมของการพยายามผลักดันให้มวยไทยไปสู่สากลมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ย้อนไป10ปี15ปีเราก็จะเห็นความเฉื่อยของวงการมวยไทยอยู่นะ มันอาจจะเติบโตเม็ดเงินก็ในแง่เศรษฐกิจแต่ในแง่ของการผลักดันไปสู่สากลให้เป็นแคมเปญอะไรต่างๆหรือว่ามันมีแต่ว่ามันไม่ลงไปสู่การรับรู้อย่างวงกว้างแล้วมันจะเกิดการยอมรับในตัวของมันเองอย่างเช่นทุกวันนี้ ทางมวยไทยหรือว่าในทีมของภาครัฐเหล่านั้น ก็คงจะผนึกกำลังและก็ทำตรงนี้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ส่วนทางเขมรก็คิดว่าตัวเองก็ปักหลักของตัวเองแล้วก็ไปได้ไกลมากที่สุดแล้ว
สำหรับการทำให้กุนขแมร์มีอัตลักษณ์เฉิดฉายและ
เกิดขึ้นมาจากตระกูลฮุนหรือสมเด็จฮุนเซนเพราะว่าเมื่อเกิดขึ้นที่สถานีโทรทัศน์บายอนเป็นจุดแรกแล้ว
นำไปต่อยอดทางธุรกิจและโฆษณาชวนเชื่อต่อ
ต่อพรรคประชาชนกัมพูชาและรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนในส่วนของกองทัพเองก็ดึงเอากุนขแมร์เนี่ยเข้าไปเป็นลักษณะของอัตลักษณ์ เรียนคิดว่าทางกัมพูชาอาจจะเดินเกมพลาดอยู่เรื่องหนึ่งหรือว่าเขาไม่มีความถนัดก็ได้ ตัวตระกูลฮุนเองถึงอาจจะคิดว่าฉันกำลังจะสร้างให้กุนขแมร์กลายเป็นความสำเร็จเป็นโปรเจกต์ของตระกูลที่จะพูดถึงและตรึงตราชาวเขมรตลอดไปจึงไม่แปลกว่าทำไม ฮุนเซนถึงหยิบยื่นสัญชาติให้กับนักมวยบราซิลที่ไป ชกแล้วก็ได้แชมป์ได้เข็มขัดมา แต่ว่าถูกริบคืน ไม่แปลกที่เขาจะเสนอเงินเพื่อที่จะซื้อคะแนนเสียงจากประชาชน คือประชาชนเขมรที่มีความคลั่งต่อกุนขแมร์เนี่ยได้มีความคลั่งต่อนักมวยบราซิลคนนี้ด้วย ก็เช่นกันฮุนเซนเขาเล่นการเมืองแบบอะไรก็ได้ที่จะสร้างกระแสและซื้อกระแส และจะเห็นเลยว่าเขาได้พลาดหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องซีเกมมาจนถึงวันนี้ คือวันหนึ่งหลังจากที่คุณดึงทุกอย่างให้ไปเป็นเรื่องของการเมืองและเพื่ออำนาจของตัวคุณเองแล้วเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มาถึงจุดที่มันกำลังจะทำลายตัวคุณและองค์กรของคุณ เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นตัวอย่างดิฉันให้ข้อสังเกตไว้นะ สรุปก็คือจริงๆแล้วดิฉันต้องการจะพูดเล่าให้ฟังว่ากุนขแมร์เกิดขึ้นมาจากสมเด็จฮุนเซนและลูกๆของเขา ทั้งในส่วนของ ภาครัฐบาลและส่วนตัว ขณะที่ไทยกำลังผลักดันมวยให้ออกไปสู่สากลด้วยระบอบทุนเสรี กัมพูชากับดึงกุนขแมร์เข้าไปในระบอบแบบคอมมิวนิสต์ คือเป็นระบอบจัดตั้งดีกว่าใช้คำนั้นกันดิฉันก็ไม่ค่อยถนัดแต่ว่าคืออะไร คือเขาเอากุนขแมร์เข้าไปอยู่ในกองทัพ แน่นอนว่าไทยอาจจะมีนโยบายแบบนั้นสักวันหนึ่งก็ได้ พอดิฉันได้ยินว่าทางสหรัฐเองอยากจะเอามวยไทยเข้าไปฝึกในกองทัพของสหรัฐ ดิฉันก็รู้สึกว่านี่มันคือสิ่งที่ทางเขมรแม่งแบบริเริ่มไว้นะ และนี่มันเป็นการแก้เกม
และนึกไม่ถึงเลยว่า
มวยไทยมันมีพลังของซอฟต์พาวเวอร์ได้ มันไม่ได้มาจากตัวเองอย่างเดียวนะ มันมาจากเรื่องของเพื่อนบ้านของเรามีความ อุตริหลายเรื่องในเรื่องของการที่จะเอาซอฟต์พาวเวอร์แขนงนี้ขึ้นมา ธำรงอำนาจของตัวเองในแบบต่างๆ การที่กัมพูชาเอากุนขแมร์เข้าไปในกองทัพไปผนึกสัมพันธไมตรีกับกองทัพประชาชนจีนที่มีการฝึกร่วมกัน แล้วดิฉันก็รู้สึกแปลกใจที่กองทัพของสหรัฐเนี่ยก็มาสนใจ ที่จะเอา ศาสตร์ของมวยไทยไป บรรจุไว้ในการศึกษาหรือเรียนรู้เป็นศาสตร์ป้องกันตัวของคนในกองทัพของตัวเอง คือทุกอย่างมันฟังดูเหมือนกับเป็นเรื่องการช่วงชิงอำนาจกันระหว่างโลกเสรีกับโลกคอมมิวนิสต์นิดๆนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้วันนี้ได้ เวลาเราคุยกันมันไม่ได้เป็นเรื่องของ hard power ต่อสู้กันระหว่างสหรัฐหรือจีน
ที่มีบทบาทเรื่องการซ้อมรบทั้งไทยและกัมพูชาในแต่ละปี
มันจะกลายเป็นว่าทั้งกุนขแมร์และมวยไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ต่อสู้เชิงอำนาจ ดิฉันไม่แน่ใจว่ากัมพูชาต้องการเชิดชูกุนขแมร์เพื่อธำรงอำนาจของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นหรือไม่ หรือเป็นเรื่องอื่น ไปอีกด้วย แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่